นี่ละ
ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วนะมันเป็น
อ้วนใช่ไหม
มัน
ขึ้นหนาใช่
มันถ่ายวิดีโอนะในบอกว่าถ่ายรูป
ถ่ายดูก็ได้
เนาะ
น้ำตาลปิ๊บ
ถ่ายด้วยกันไหม
เดี๋ยวพ่อค้าต้องถ่ายอยากถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปด้วยกันก่อน
จ้าจ้าพ่อค้ารีบ รีบรีบเดี๋ยวพ่อค้ารีบนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายไหม เดี๋ยวกินก่อนค่อยถ่าย <laughs> ลูกค้ารอปูตัวเล็ก
ยังไม่ชัดนะฮะถ้าชัดนะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามารับชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอเผ็ดเลยฉัน
สวัสดีทางสปปลาวด้วยนะครับเข้ามารับชมนะ
สวัสดีค่ะ ปูปลาร้าเผ็ดนะอันนี้นะ อะของเรานะโอวัฒนธรรมเนาะนะครับ อย่างที่บอกอะเสื้อผ้าคามเนาะนะครับผ้ามัดหมี่ย้อมคามเป็นอะไรที่เป็นมรดกตกทอดของคนอีสานเมื่อนี่ก็เลยแบบเสื้อผ้าหมี่ย้อมคามนะคะแต่กึ่งกึ่งลิเกเห็นไหมชุดข้างในลิเกนะครับแต่ไม่ใช่แบบว่าติดอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขนตากระพึบกระพึบนะ
วัฒนธรรมนะ กึ่งกึ่งหมอลำครับ อ๋อขนตา
ลิเกหมอลำออกงานโอเคในแบบฉบับพ่อค้าลอยลูกเนาะ หลายคนชื่นชอบให้ใส่ชุดอะไรแบบเนี้ย แต่กางเกงหายวันนี้ เสียเวลาหากางเกงอยู่ไปเย็บ
อ้าว อ๋อ
ไปเย็บไปเย็บ
นึกว่าใครขโมยไป
ใช่ใช่มันหาไม่เห็น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้มาถ่ายดีๆกันเนอะนะครับ ได้อยู่เนาะ
สวัสดีคนดูทุกคนนะทั่วโลก
ว่าค้าชอบกล้องนะ เอาจริง ๆ แต่ว่าต้องทำงาน
ภาพชัดนะครับ พูดคุยกันได้นะทุกคน
ฝนมันตกขับรถมาโอ้ยทางทางแม่ค้าพ่อค้าน่าเอ็นดูน่าสงสารมาก
แต่เพราะว่าฝนตกเนาะ
มันฝนตก
วันนี้อุดรฝนตกทั้งวันเลยนะวันนี้
ใช่ ฝนตกทั้งวันเลย
ทุกที่แหละวันเนี้ยเพราะว่าพายุเข้า
ว้ายอะไรนี่นางนำ
มันมันมีดนะ
เม็ดอะไร มันเป็นเหล็กค่ะ เป็นพลาสติก อะไรที่ลงครกอะพ่อค้าจะดูนะ ดูดีๆนะเส้นผมนะ ใช่พ่อค้าต้อง QC QA ก่อน ไม่ได้สิ อะไรที่ลงท้องลูกค้ามันก็ต้องดี แต่เรื่องแมสก็พูดทุกวันเลยนะนะครับ มีแต่คนติงเรื่องแมสใส่ถุงมือก็ว่าไปหยิบนั้นหยิบนี่สกปรกเหมือนเดิม
เรื่องเก่าๆ
จ้าครับผมเรียบร้อย.